อัปเดตสภาพจิตใจของหนุ่มหล่อหนุ่มไบร์ท นรภัทรกันบ้างดีกว่าครับ หลังจากที่ออกมายอมรับว่าตอนนี้ได้เลิกกับแฟนสาวนอกวงการเป็นที่เรียบร้อย เจ้าตัวก็เผยว่าบางวันผมก็ดีนะพี่ บางวันก็คิดถึงบ้าง ส่วนสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ครั้งนี้หลักๆเลยนั่นก็คือมองเป้าหมายในอนาคตที่ไม่เหมือนกันนั่นเองครับ
ครับ ก็ต้องใช้เวลาแหละครับมันแบบ มันก็แบบมันเหมือนจะดีแต่มันก็ไม่ดีแต่ก็ดีคือมันก็แบบ มันก็มีช่วงที่ดีแล้วก็ช่วงไม่ดีแต่มันไม่ได้หมายความว่าแบบ แล้วก็ดีเลยอะไรเงี้ยมันแบบว่า บางวันมันก็ดีบางวันมันก็ไม่ดีเราไปเห็นอะไรมาเราก็ไม่ดีเราไม่เห็นอะไรเราก็ดีอะไรแบบเนี้ยไอ้ความสัมพันธ์น่ะมันดีแต่ว่า แต่ว่ามันมันไม่ใช่แค่นั้นอะไรเงี้ยผมผมรู้สึกว่า เออมันมันมัน มันไม่พออ่ะมันแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์ความรักอย่างเดียวหรอกมันเป็นเรื่องอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยแบบว่า คือความฝันเป้าหมายทัศนคติมันไม่ได้อะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะแต่หมายถึงว่า โกที่เราเซตอะคนละแบบกันแบบ แบบไม่สามารถไปด้วยกันได้แค่
เป็นเป็นการคุยตกลงด้วยดีกันทั้งสองฝ่ายว่าเออในเมื่อเป้าหมายมันไม่ตรงกันก็ ต่างคนต่างไป
จริงๆไม่ใช่รอบแรกครับจริงๆหลายรอบแล้วครับที่คุยกัน
เราพยายามจะปรับแล้ว
ปรับกันทั้งคู่ครับหลายรอบแล้วครับจริงๆจริงๆผมไม่ได้พูดรอบแรกรอบเนี้ยคือจริงๆมันมาหลายรอบมากๆแล้วแต่ว่าเราอะ ใจอ่อนทุกรอบเลยแบบเออช่างมันเถอะเออไม่เป็นไร เราก็ลองดูก็ลองแก้กันดูอะไรเงี้ยหลายรอบอะไรเงี้ยแล้วจน กลืนน้ำลายตัวเองอะกลืนแล้วกลืนอีกอะจนวันนึงผมรู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องเอาจริงได้แล้วว่ะกูต้องแบบต้องเอาจริงได้แล้วถ้าเรากลับไปเรื่อยๆเงี้ยเขาก็คงรู้ว่าเฮ้ยเลิกเดี๋ยวเขาก็กลับมาเอออะไรเงี้ยแต่ว่า รอบนี้มันไม่ใช่แล้วไงผมก็เอาจริงแล้ว
กลัวไหมกับความรักในครั้งต่อไป
<laughs> เออ กลัวไหมเหรอ กลัวนะ กลัว ไม่เคยกลัวเลยเนี่ยเพิ่งกลัวเพราะว่ารู้สึกว่า กลัวตัวเองอ่ะไม่ได้กลัวใครหรอกไม่ได้กลัวคนอื่นหรอกเราแค่กลัวตัวเองว่า คือผมเป็นคนแบบชอบคนง่ายอ่ะแบบ คืออยู่ด้วยกันหน่อยมีเวลาด้วยกันหน่อยมีเรื่องราว story ด้วยกันหน่อยก็จะรู้สึกว่า ก็จะรู้สึกว่าใช่แล้วอะไรเงี้ย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fan page True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ